พวก Toxic แล้วก็ Abusive Relationship นะครับ คนพวกนี้หลังจากที่เราได้รู้จักเขาไปสักพักหนึ่ง หรือว่าบางคนเนี่ยถลำลึกลงไปคบกับพวกนี้แล้วเนี่ย เขาจะมีการวิจารณ์และก็ทำลายความมั่นใจนะครับ Criticism and Demeaning ตัวอย่างคำพูดของคนพวกนี้มักจะพูดนะครับ เธอไม่มีทางทำอะไรสำเร็จหรอก ดูตัวเองบ้างสินะ ก็คือมากดเราไว้อะ ลดคุณค่าเราเห็นไหม แทนที่จะ support กำลังใจกันเป็น inspiration ให้กัน กดเอาไว้ ไม่มีใครเก่งเท่ามันและมันกดเราเอาไว้นะ จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนนะ เป็นคนเก่งสวยฉลาด แต่พอเวลาไปคบกับคนพวกนี้เนี่ย บางที ใจของเรามันมีรอยแตกอยู่แล้วเนาะ เราก็เลยรักตัวเองไม่เป็น ก็เลยไปคว้าคนพวกนี้มาเป็นแฟน ปรากฏว่าพอได้คนพวกนี้เป็นแฟนปุ๊บ มันไม่ได้ซ่อมรอยแตกให้ใจเรานะ มันกดเราเอาไว้แบบเนี้ย แล้วเราก็ไปเชื่อมัน เพราะเราให้ความสำคัญกับมันไง เรารักมันไปแล้วอะ แล้วคนพวกนี้ก็กดเราด้วยคำพูดเหล่านี้นะครับ เธอไม่มีทางทำอะไรสำเร็จหรอก ถ้าเธอไม่มีฉันนะเธอไปไม่รอดแน่นะ เธอไม่มีใครเอาหรอกนอกจากฉัน คำพูดจะประมาณนี้เลยนะครับ จุดสังเกตนะ คำพูดพวกนี้มักจะลดทอนคุณค่าและความมั่นใจของอีกฝ่ายนะ ลดทอนคุณค่า พวก self-esteem ความมั่นใจ self-confidence นะ self ทั้งหลายเนี่ย ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าต้องพึ่งพาผู้พูดอยู่เสมอๆนะ เคยมีคนมาปรึกษาพี่เข้ม เป็นคุณแม่ที่มีสามีค่อนข้างจะ toxic อาจจะไม่ถึงขั้น abusive แต่ toxic คุณแม่คนนี้เก่งมาก เพราะว่าเปิดร้านเป็นร้านค้ากิจการทั่วไป เลี้ยงลูกจนลูกเนี่ยเรียนจะจบมหาลัยแล้ว แต่ก็คือทนผู้ชายมาตลอด และผู้ชายนี่ก็คือเอาไม่เลือก แม้กระทั่งเด็กในร้านถ้าเป็นผู้หญิงมันก็เอานะ แล้วก็จะมีคำพูดประมาณนี้ พี่เข้มเนี่ยคุยกับผู้หญิงท่านเนี้ย พี่เข้มรู้สึกแบบสงสารเลย เพราะเขาขาดความมั่นใจจริงๆ คือคุยแล้วเห็นเลยอ่ะ มันเห็นถึงความไม่มั่นใจในตัวเองชัดๆเลยอ่ะ เขาบอกว่าเขาทำนั่นทำนี่ทำโน่นไม่ได้ พี่เข้มถามเขาคำหนึ่ง คุณใช้นามสมมุติว่าอะไร คุณเต้าหู้อะ เต้าหู้แล้วกัน คุณเต้าหู้ คุณลองจินตนาการหลับตาและจินตนาการดู ตกลงอ่ะ ร้านค้าของคุณอ่ะ ถ้าขาดคุณไป มันจะเป็นยังไง และถ้าขาดเขาไปอ่ะ มันจะเป็นยังไง ขาดใครล่ะ ที่ทำให้ร้านค้าของคุณน่ะมันอยู่ไม่รอด พอเขาลองมาทบทวนกับชีวิตตัวเองด้วยแบบตอนที่แบบอารมณ์เย็นลงเนาะตอนที่เรากล่อมเขาแล้วเนี่ย ให้การทำงานของสมองส่วนสัญชาตญาณมันลดลงสักนิดนึง นะ ให้อารมณ์มันเบาลงหน่อยนึง เขาเริ่มมีสติและเขาเริ่มคิดได้ว่ะ จริงๆตัวเขาเองน่ะ ไม่ต้องมีสามีเขาก็อยู่ได้ แล้วสามีอ่ะสถานการณ์ปัจจุบันคือให้สามีดูแลร้าน แล้วแยกกันแล้ว ปรากฏว่าสามีไปไม่รอด นะเอาตังไปแบบไปเขาเรียกอะไรมันผู้ชายเนาะบางคนมันจะจ่ายเด็กมันจะมีความแบบหน้าใหญ่นะครับ นี่เป็นเคสที่แบบน่าประทับใจมาก นะเพราะว่า กว่าเขาจะรู้ตัวว่า ตัวเองมีคุณค่า ตัวเองอยู่รอดนะโดยไม่ต้องมีผู้ชายเนี่ยเขาโดนกล่อมมาเป็นสิบๆปีนะ จนลูกโตจะเรียนจบอ่ะ ก็เป็นอะไรที่น่าเศร้าดังนั้นถ้าเราสังเกตเห็นคู่เดทของเราจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ช่างนะครับมีพฤติกรรมวิจารณ์และทำลายความมั่นใจของเราบางคนอาจจะมาทำลายความมั่นใจจากหุ่นของเรานะ บางคนทำลายความมั่นใจเราจากอายุของเรา แล้วผู้หญิงก็ชอบเชื่อด้วยนะ ผู้ชายบอกไอ้อายุเท่านี้นะหาใครไม่ได้แล้วนะ ก็มองตัวเองต่ำลงไปอีก บางคนกังวลเรื่องสีผิวบางคนกังวลเรื่องหุ่น อยากจะบอกจริงๆว่ามันมีกลุ่มตลาดของคุณ บางคนชอบสาวร่างท้วมเพื่อนพี่เข้มชอบสาวร่างท้วม บางคนชอบคนผอมขาว บางคนชอบแบบอ้ำพัชราภา บางคนชอบแบบโอปอ ชีวิตของคนเรามันมีความต่าง แน่นอนว่า beauty standard อะยอมรับว่ามันมีอยู่จริง แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากเป็นที่นิยม เรายึดค่ากลางตรงนี้เอาไว้ก็ไม่ผิด แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นค่ากลาง ก็ไม่ได้แปลว่าคุณผิด นะฟังดีๆนะครับ ดังนั้นใครสักคนหนึ่งถ้าเขามาวิจารณ์หรือทำลายความมั่นใจของเราไม่ว่าจะเป็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำหน้าตารูปลักษณ์ น้ำเสียง หุ่นสีผิว คุณค่าภายนอกหรือคุณค่าภายในก็ตาม Red flag <laughs> Red flag นะครับ